โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft เช่นเคยนะอยู่ Minecraft โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft 1.8 ปะนั่นแหละครับก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft แนวสร้างบ้านบวก PVP นั่นเองนะครับก็ขอไม่เอ่ยชื่อเซิร์ฟนะครับผมหลายครั้งที่ผม โปรโมทเซิร์ฟเนี่ยผมจะไม่เคยอ่านชื่อเซิร์ฟเลยเพราะ อ่านไม่ออกฮะซึ่งมันก็เป็น <laughs> อันเดียวเนาะกูก็อ่านไม่ออกอะเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวจาก map ของเซิร์ฟก่อนนะครับแล้วค่อยไปเล่นกันโอเคไปจากจุดแรกที่ผมเห็นนะ กดไม่เยอะขอให้ปฏิบัติตามด้วยนี่เหรอกฎของเซิร์ฟ ห้ามพิมพ์ข้อความซ้ำๆรัวๆลองพิมพ์สิ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้ยี่บ้ากูหลุดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปิด เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เลย ไอ้สัตว์อ่ะครับขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ โอเคเนาะก็เข้ามาต่อกันนะครับผมก็เมื่อกี้หลุดไปก็อย่าไปใส่ใจเลยมันมากครับผมสนใจอะไรมันมาก โอเคกดเดี๋ยวให้ทุกคนมาอ่านเองแล้วกันนะครับผมขอไม่อ่านแล้วกันนะเดี๋ยวมีห้ามใช้ mod โกงต่างๆพบเจอแบน IP นะครับผม แบน ID บวก IP นะครับผมเราจะมาพิมพ์ครับผม แอดมินอยู่ไหม ห้ามด่าแอดมินหรือทีมงานภายในเซิร์ฟอ๋อโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟขออ๋อถ้าห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นในเซิร์ฟด้วยนะครับผมพิมพ์ข้อความ ยังไง <laughs> อ๋อแบบว่าทำให้เกิดความแตกแยกก็โดนเหมือนกันนะครับผมแบบว่าทำให้คนอื่นเขาแตกแยกกันนะครับโอเคซึ่งผมเห็นตรงนี้เว้ยมันเขียนว่า เปลี่ยนเพศนะครับผมขอเป็นเพศ หญิงแล้วกัน เราจะมาหลอกได้ปะวะ ได้ไหมอะ อย่าไปหลอกคนในเซิร์ฟอะได้เว้ย มันได้เว้ย <laughs> ไอ้เหี้ย หาเพื่อนเล่น มีใครใจดีไหมวะ เอ้ย โกงอ้าวไอ้เชี่ยกูโกงแล้วล่ะกูขอโทษกูเปลี่ยนเพศเป็นเพศชายก็ได้5โอ้ชั่วโมงนึงเปลี่ยนได้โอ้โหเซิร์ฟนี้มีโปรโมชั่นศัลยกรรมภายใน1ชั่วโมงนะครับผมจากผู้หญิงกลายเป็นผู้ชายได้ภายใน1ชั่วโมงเย็ดเคเซิร์ฟไหนทำได้วะเนี่ย แหมอะไรมันจะแจ่มปานนั้นโอเคครับผมพูดถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องมีที่แจกของฟรีเนาะเดี๋ยวเราหาที่แจกของฟรีโอ้นี่ไงฟรี ฟรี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 อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนชื่อสัตว์อ๋อมีจับสัตว์กันด้วยนะเฮ้ยเฮ้ย เอาทอสเดี๋ยวมาแลก บ่วงจับสัตว์เนี่ยครับผมเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันจับสัตว์เนี่ย โอเคขอเพิ่มแสงหน่อย โอเคครับผมตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอเคมันให้ฟรีใช่ไหมให้ฟรีก็คลิกเอารัวๆครับผมโอเคอันนี้คือผักที่มันให้ฟรีไปปลูกเหรอ ไม่รู้นะกี่นาทีโอ้โห มันคือแบบมันให้ทีเดียวแล้วมันไม่ให้อีกเลยนะครับแล้วก็เป็นอาหารเนาะเอาแค่อาหารก็พอแล้วมั้ง แล้วก็เป็นพวกไม้อุ้ยเซิร์ฟนี้แจกของเยอะมากอ่ะ เฮ้ยยะ แม่แจกกระหน่ำ summer sale โอเคเรียบร้อยตรงนี้อะไรเนี่ย ฟรี3เม็ด เหมือนกูอยากได้มากเลย3เม็ดของมึงเนี่ย ฮะตรงนี้คืออะไร อย่าเอ้ยเดี๋ยวสายซิ่งราคา 5,500 อ๋อเด็กเกียน 5,500 โอ้โหอันนี้อะไร46อะไรวะ บัตรฟรีคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอันเนี้ย คือฉายาเหรอเด็กช่างอะไรพวกนี้เหรอเด็กช่างฟรีเหรอคลิกขวาดิ โอเคเดี๋ยวขอเดี๋ยวเด็กช่างอ่ะ มันขึ้นไหมอ่ะ VFW ช่างมันแล้วกันครับผมจะไปสนใจเลยอ่ะฉายา อ๋อฉายา อันนี้คืออะไรโปรเทค เนี่ยผมสามารถแลกของได้ต่างๆเนาะโอ้โหอันนี้มาแลกของได้ด้วยหรือว่าเป็น quest ให้ทำรับ เฮ้ยอะไรอ่ะ1 ชั่วโมงรับได้ครั้งหนึ่งปุ๊บ แลกแล้วได้นี้เหรอ อ๋อ10 ชั่วโมงแรกได้ protect 1อันครับผม อันนี้ล่ะ วิธีซ่อมของที่มีอ๋อเอ้ยอะไรวะวิธีซ่อมของที่มี อ๋อซ่อมของนะครับผม โอเคปะตรงนี้บวกของไม่ต้องการ เราได้ของฟาร์มแล้วเราก็ไปเดินเล่นในเซิร์ฟเวอร์อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋ออันนี้จะเป็นเหมือนว่าตลาดออนไลน์เปล่า พิมพ์ <laughs> Oh my god เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะกู <laughs> เปลี่ยนจางๆนี่แหละ MARKETLISTINGS วิธีเปิดตลาดอ๋อนี่ไงสามารถเอาของมาขายออนไลน์ได้นะครับผมก็ ในนี้ก็จะมีแบบของออนไลน์เยอะแยะมากมาย เต็มปรือเลยเต็มปรือเลย คนในเซิร์ฟก็สามารถเอามาขายให้กันได้นะครับผมเป็นตั้งราคากันเองอะไรประมาณนี้อันนี้คืออะไร วิธีสัตว์นี่ผมจะได้สัตว์ว่ะ เราต้องไปหาท็อตเหรอ ท็อตแล้ว warp อยู่ไหนวะเนี่ย ฮะ warp เดี๋ยว warp เลย อันนี้คือเติมเงินใช่ไหมเติมเงินอย่าเพิ่งไปสนใจเพราะกูยังไงกูก็ไม่เติมเพราะกูไม่มีตังค์ อันนั้นเป็น shop เฮ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะเล่นเซิร์ฟไหนเราต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่าเซิร์ฟนี้หาเงินกันยังไงนะครับผมโอเคมาตรงนี้นะครับผมเป็น shop แบบว่า อันนี้ขายใช่ไหมเดี๋ยวผมเอาโกโก้มาดิเฮ้ยโกโก้เสียดายอะ มิเกอร์ อีเบอร์เอานี่เอาหูเดี๋ยวเธอเดี๋ยวปึ๊ก อันนี้เขาให้ทำอะไรอ่ะอันนี้ซื้อเหรอ เหรอ อันนี้ให้ซื้อเหรอ บ้า อันนี้ให้ขาย คลิกขวาปุ๊บ ได้เท่าไหร่ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมไปปรับสีให้มันจางลงมากเลย ได้มา 50 บาทนะครับผม บอกเลยเล่น2ชาติมึงก็ไม่รวย โอเค อันนี้แหละ นี่เป็นแร่ แร่ฮะ โอเค แร่ <laughs> มันก็ลีลาอะไรกันนักหนาวเนี่ย โอเคครับ ไปต่อไปครับผม อันนี้เป็นอะไรวะ ฮะ คืออะไร อ๋อ เป็นหมู่บ้าน NPC ป่ะ แบบแลกของ จุดรวมแลกของจะอยู่ตรงนี้ป่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินหา warp ก่อน ตรงนี้เป็น quest นะครับผม ตีบวกเหรอ นี่เหรอ warp นี่ปะ นี่ warp ปะ ไปเล่นกิจกรรม อันนี้ไปโลกสร้างบ้าน โอเค ปะ เดี๋ยวเราไปโลกสร้างบ้านกัน มาแล้ว โอ้โห อย่าบอกนะเซิร์ฟนี้เพิ่งเปิด map ไม่เห็นพังเลยเนี่ย หรือว่าในเขตนี้มันทุบไม่ได้วะ เฮ้ย นั่นไง มันเริ่มมาแล้ว <laughs> แม่บอกไม่เริ่มไม่พังนี่มึงเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาแล้ว มันเริ่มมาทีละนิดทีละนิดแล้ว เอามาแล้วเอา โอ้โห มันชักจะแจ่มเหลือเกินนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ขอทุบด้วยขนมปังครับผม โป๊ะ หลายคนถามว่านะครับผม เกมเนี้ยมันสามารถเอาขนมปังทุบได้ครับผม ความจริงมันไม่ใช่นะครับ มันเอามือทุบเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่มันถือขนมปังไว้ในมือเฉย มันถือขนมปังไว้ในมือเฉย แต่ท่านในมุมมองนี้มันจะเห็นเป็นเหมือนเอาขนมปังไปทุบนะครับผม มันก็จะปัญญาอ่อนนิดนึง โอเค เอาไม้มันมีแจกที่ spawn ด้วยว่ะ แล้วกู โอเคปะกลับ spawn เดี๋ยว set home ก่อนเซ set home ก่อน แล้วก็ไปแลกมาหน่อยว่าระบบจับสัตว์ นี่เหรอ สวัสดีครับ ผมต้องการสัตว์สักตัว ใช่หรือเปล่า บ่วงจับสัตว์นะครับผม ใช้จับสัตว์ที่เราต้องการ เอาไปฆ่าปะ เอาไปตีสัตว์ให้ตายอะไรอย่างงี้ปะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ทำอย่างนั้นนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้จะทำเหมือนกันปะนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟที่ผมเคยเล่นมากับ คนอื่นๆกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเอาบ่วงไปตีสัตว์ให้ตาย แล้วก็มันจะเป็นลูกน้องเราครับ มันจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราเลย แต่ทำไมมันไม่มีตัวอะไรเกิดเลยวะ มีตัวอะไรเกิดไหม หมูก็ไม่มีเหรอ มันไม่มีแบบหมูเดินมาแล้วก็แบบ เฮ้ยจับฉันทีอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้อะไรวะแถวนี้ไม่มีหมูเลย โอ้ย fail อ่ะ ไม่มีหมูเลยเหรอ อยากได้หมูสักตัวก็ยังดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปฏิโทโททั้งอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ นี่ไง skeleton เดี๋ยวเราจะจับเอา อ๋อ นี่ไงเป็นของเราแล้ว โอ้โห ได้ skeleton เป็นพวกครับผม โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับ spawn กันนะครับ เนาะ ไปดูคำสั่งสิ คำสั่งเรียกสัตว์ อันนี้อะไรอ่ะ เก็บสัตว์นะครับผม ไอ้ลบสัตว์ ไม่ใส่ skill สัตว์เลี้ยง โอเค พิมพ์ PCST เหรอ skill สัตว์เลี้ยงครับผม เอาไว้ PVP ปึ๊บ โอเค วิธีเปิดกระเป๋าสัตว์เลี้ยงเหรอ IP เหรอ ใช่ไหม เปิดกระเป๋าสัตว์เลี้ยงให้พิมพ์ IP ครับผม อ่ะไม่เห็นเปิดได้เลยอ่ะ เอา แล้วก็วิธีเปลี่ยนชื่อสัตว์ยังไงอ่ะ วิธี ดู status สัตว์เลี้ยง วิธีอ๋อนี่ไงเปลี่ยนชื่อสัตว์ โอเค PET NAME แชมป์ กาก ได้ไหม <laughs> ไอสัตว์บังอาจเอากูไปเป็น ลุงเวฟในซีรีส์ฮะนี่แชมป์กาก ไม่เอาเป็นว่าผม ชื่อ แชมป์ ผมกาก <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคใช้ได้ครับผมอันนี้อะไรวิธีการอัพ เวลสัตว์เลี้ยงให้เวลตีมอนไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว skeleton มันใส่ชุดได้ไหมอุ้ยแชมป์ไม่ต้องให้มันใส่อะไรมากครับผม อันนี้แลกไงวะเนี่ยอ๋อตรงนี้เหี้ยกูก็งง เฮ้ยไหนแชมป์เอาไปได้มึงอะอ๋อไม่ได้ปะคลิกขวาโอเคครับผมคลิกขวาใส่ตัวมันแล้วมันก็เข้าตัวเราเพื่อ ไปตรงนี้ก่อนเร็ว กับตรงนี้ปั๊บแล้วก็โอเคมันตามมาปะ เอ่ะใส่ดิ ใส่ปะเราอ่ะ อ๋อเราต้องกดชิปใส่ใช่ปะโอเคกดชิปใส่ครับผม ดูไอ้แชมป์มันนั่งขี้ <laughs> โอ้ยแย่จังเลยปะตามมาเร็วลูก ตามมารีบตามพ่อมาด่วนจีไม่ดีจ๋าเลยลูกเอ้ย ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปตีมอน พาไปตามล่าหาหมูกัน มันจับเพิ่มได้ไหมเนี่ย มันอยากจะจับเพิ่มแล้วเกินแต่มันจับได้แค่ตัวเดียวนะครับต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวปะ เฮ้ยนี่ลูก ตบมันเลยลูกเก็บมันอย่าให้มันเหลือเก็บมันลูกนี่ตบตัวนี้อย่างนั้นแหละอย่างนั้นตีไปเลยตีไปเลยเอ้ยโอ้โห skeleton วิ่งตอดผีมีที่ไหนล่ะ ดู กัดมัน กัดตัวนี้ตาย กูช่วยไหม โอเคเดี๋ยวโอ๊ย <laughs> เยี่ยมตีกู โอ้ my god ไปให้เอาจะตีมันมาหาดินั่นแหละกัดมันเลยดีมาก เจ้าเป็น skeleton ที่ดี เดี๋ยวข้าจะให้ดาบแต่แก่เจ้าแต่ว่าดาบนี่มันเหมือนจะไม่เกี่ยวกับ damage นะครับผม ดาบจะไม่เกี่ยวกับ damage ของตัวละครเลยหรือเปล่านะน่าจะใช่นะ ดาบไม่เกี่ยวกับ damage ตัวละครนะครับ โอเคไป ให้มันถือดาบแบบเท่ๆเฟี้ยวๆหน่อยไอ้แชมป์อะให้มันถือดาบไม้เนี่ยชีวิตมันจน ไม่ใช่นอกจอจนนะ หมายถึงว่าในเซิร์ฟมันอะจน นี่ฮะเซิร์ฟนี่ แม่โอเคอย่าไปพูดถึงเขาเลยครับผม อันนี้ผมพูดถึงคนจนนี่ไม่ได้พูดถึงแชมป์ KK นะ พูดถึงอีกแชมป์หนึ่งอะ ไอคนที่แบบ วันๆไม่นั่งทำอะไรนั่ง cast เกมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันด่ากูยังไงไม่รู้โอเคครับผมจะไปสนใจมันเลย ไปมานี่ตามมาแล้ว ให้มันตีไก่เลเวลมันจะเพิ่มป่าวะ ตบไก่สิอ้าวตบไก่ ฆ่าไก่ซะจะ skeleton แชมป์ มึงต้องเข้าไปฆ่าไก่ซะแล้วแหละ เอาดูความโง่ของมัน โอ้โหเอาโอ้โห level up นะครับผม แม่เป็น skeleton ดีๆเหลือเกินนะครับผมรังแกแม้กระทั่งไก่นะครับผมก็สุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย แม่มึงนี่เลวโสโครกจริงๆโอ้โหปามาตามมาตามมาเราเจอพวกนายแล้วเว้ยเฮ้ยแชมป์กูเจอพวกมึงอ่ะอ้าวพวกมึงตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อะไรวะเนี่ยใครมาฆ่าอะไรวะเนี่ย ของบวกพันหรือไง เฮ้ยมาเลยแล้วเดี๋ยวมาพามาฆ่าไก่ อ้าวทีเดียวตายเลยล่ะ นี่ตบมันตบมันโอเคฆ่ามันดีมาก นี่เฮ้ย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  ดีว่ะตบแรงโอ้โหใครมาทำอะไรไว้วะโอ้โห ดาบใครฟันวะเนี่ยทำไมมันโชคดีจังเลย ฮะ drop เยอะขนาดนี้เลยเหรอเซิร์ฟแบบคูณ10เซิร์ฟคูณ10เลยมึงเอ้ย ป่ะโดดลงข้างล่างครับมาแล้ว มาแล้วครับโอเคเราเจอ หวังว่า skeleton ของเราจะไม่ตีกับพิมพ์ไปว่า PC ป่ะโอเคหวังว่า skeleton เราคงจะไม่ ตีแล้วกับ creeper แล้วระเบิดนะ creeper ไม่น่าจะระเบิดนะครับผมให้ skeleton เราตีไป โอเคอย่าตีลงน้ำดิมึงอะเอ้า แล้วก็ไปตีมันลงน้ำเฉยเลยอะไรเนี่ย โอเคดีมากลูก นี่มาตีอีกมาตีอีก โอเคดีมากลูกโอ้โหตบให้หน่อยลูกเออเยี่ยมเอออย่างนั้นแหละเยี่ยมยอดกระเทียมดองเอออย่างนั้นแหละตบไปตบตบตบให้ตายตบให้มันเอออย่างนั้นแหละอีกทีอีกทีอีกทีได้ไหม เรียบร้อยครับผม level up เป็นเลเวล3มึงอีกตัวคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ตบมัน อย่างนั้นโอเคดิโอ้โหมึงตีมาหากูด้วยนะ อย่าตีมาเออกลัวแล้วอย่าตีมาสิ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับผม skeleton level 3หรือเปล่าวะเมื่อกี้โอเคเลเวล3นะครับเฮ้ยเจอกระต่ายน้อย กระต่ายเอ้ยทำไมเราไม่จับกระต่ายวะเออเนาะ จับกระต่ายตบแม่งเลย ตบมันแชมป์มึงต้องฆ่ามันได้แชมป์โอเคดีมากแชมป์ลงไปฆ่ามันซะ ตบมันอีกเอออย่างนั้นแหละตายตายไอ้กระต่ายหัวดัวโอเคครับผมกระต่ายตายเรียบร้อย ต้นไม้เอออย่า บักอย่าบักเดี๋ยวมันหลุดเหมือนเซิร์ฟหนึ่ง ที่เป็นมินิเกมอะที่กูเล่นแล้วหลุดบ่อยๆอะเออเดี๋ยวมันเป็นเหมือนเซิร์ฟนั้นโอ้โหตีกู ฆ่ามันเลยลูก มันตีพ่ออย่าปล่อยให้มันรอดไปได้เอออย่างนั้นแหละตบมันเอาตบมันอีกเอาตบมันเยี่ยมยอดกระเทียมดองไปเราไปดีกว่า แถวนี้ก็มีดอกไม้สวยๆเยอะนะครับผม แล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรก็ไปต่อดีกว่าครับ เพื่อนำทางเสรีภาพแห่ง skeleton เพื่อไป เร็วๆดิ เดินมาเดิน ดีมาก เดินมา นั่นแหละเอามึงอ้อมเอาอ้อมอ้อมอ้อมเพราะตบกระต่ายน้อยเอาดูมันสิมันจะมีปัญญาตีกระต่ายน้อยไหมโอ้โหมีปัญญาด้วยเฮ้ย อ๋อ <laughs> เอาดู <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนวิ่งเล่นจับเหมือนทอมแอนด์เจอรี่ ไอ้ชิบหายโคตรเหมือนทอมแอนด์เจอรี่เลยเมื่อกี้วิ่งเล่นจับกันฟุ้งฟิ้งกิงกล่องแก้วไอ้บ้าเอ้ย ไป มาเอาหายเฮ้ย เฮ้ย เอ้า อ๋ออยู่ข้างล่างมันนึกว่าหายไปไหน ผมว่าเรามาแต่งตัวให้มันใหม่ดีกว่าครับเราจะถอด เอาดาบมันออกมาให้ดาบเพชรมันดีกว่ามันจะได้ดูหรือว่าเราเอาให้มันถือนี่ได้ไหม ไม่ได้ล่ะ ไม่ได้อะ ให้มันถือดาบเพชรนะครับผมเราอัปเกรดชีวิตให้มันหน่อย จึ๊บโอเคดีมาก เจ้าจงถือดาบเพชรไปซะเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปที่สปาวนะเพื่อไปแต่งตัวของเจ้าให้มันเท่กว่านี้ เดี๋ยวเราต้องไปเอาชุดกางเกงต่างๆมาใส่ให้มันด้วยครับตัวนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมจะใส่นะผมจะใส่เฉพาะเสื้อ หมวกแล้วก็รองเท้าครับผมส่วนกางเกงเราจะไม่ใส่ เพราะว่ามันไม่เท่อันนี้ตีบวกเหรอตีบวกไม่ไปอะ ตรงนี้มีเลเวลแจกไหมอะ เลเวล อ๋อไม่มีแจกเลยเหรอ เอ้า <laughs> ไม่มีเลเวลแจกเลยเหรอ โอ้โหอะไรวะ โอ้ยเสียดายอ่ะตีบวกคือที่ไร มันคือที่แห่งใด ขอเชยชมหน่อย นี่คืออะไรอะ ดาวเสริมแกร่งเหรอ ใช้สำหรับอัปเกรดดาว อ๋อใช้สำหรับอัปเกรดดาวของอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม มันไม่ใช่ที่ตีบวกกูก็ไม่เอาครับผมไปดีกว่าครับอย่าไปเสียเวลาอยู่เลย ดูซิว่าแถวนี้จะมีมอนอะไรให้เราจัดการหรือเปล่าหรือว่ามีคนหรือเปล่ามาเนี่ย มึงอะไอ้เดี๋ยว อ่ะกูให้ใส่สงสาร ให้ใส่นะสงสารสงสาร เฮ้ยลูกกะหรี่แท้ๆอันนี้ผมไม่ได้ด่าแชมป์นะผมด่าไอ้ skeleton เนี่ย โอ๊ย มึงตีกูเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เราตกจากที่สูงด้วยว่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับคำว่าลูกกะหรี่แท้ๆนะครับผมเอามาจากไหน ผมเอามาจากแก๊งสามช่า <laughs> มันมีฉากหนึ่งอะมันตลกมาก เราไปฟังดูไปหาดู ตอนนั้นตอนอะไรวะ มันเป็นตอนที่ เท่งกับโหน่งพูดด้วยกันน่ะ เออ นั่นแหละ เขาพูดด้วยกันแล้วนี้ เออ มันฮาดีก็เลย ขำ เออ แล้วกูก็เลยมาพูดตามแค่นี้นะ อย่าดราม่านะไอสัตว์ กูรำคาญ โอเค มาแล้ว อ้าว อ้าว เอาไปไหนอะเดี๋ยว โอ้โห มึงอะไรเนี่ย โอ้ย บอกให้เดินตามมาก็ไม่เดิน ไอ้บ้า ไป โดดขึ้นมาได้ไหม โง่ โดดขึ้นมาไม่ได้อีกมึง โอเคป่ะ เดี๋ยว เอ้ย เจอละ เจอละ โอ้โห กะจะไม่หาละ ตบมัน เอามาดิ เอามึงไม่ตบมันล่ะ ตบมัน เออ จัดการมันซะ ตบมันไอ้กระต่ายตัวนั้น เอามันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว <laughs> มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว เอาคาดิน เอามึง เอ้ย เอา ดู เออ อย่างนั้นแหละ นึกว่าจะฆ่าไม่ได้ซะอีก เอาของรางวัลเจ้าไป นั่นก็คือเนื้อไก่ที่หายากที่สุด เสียงอะไร เสียงอันนี้เหรอ ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ อีบ้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดู spawn อีกคร่าวๆกันดีกว่า ซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็นเซิร์ฟแนวสร้างบ้านบวกPVP นะครับผมก็จะเป็นประมาณว่าแบบมี PVP กันด้วย แล้วก็มีสร้างบ้านกันด้วยขำๆนะครับ ก็เป็นเซิร์ฟ Minecraft 1.7 เอ้ยไม่ใช่ 1.7 สิ 1.8 นะครับผมสนุกไหมเหรอ ที่ผมชอบเซิร์ฟนี้นะ มันดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เออนะฮะเอามาเป็นเพลงเลยชิบหาย ไม่ใช่คือที่ผมชอบเซิร์ฟนี้เพราะมันมีสัตว์เลี้ยงนี่แหละ มันเป็นจุดที่เฟี้ยวฟ้าวกระเพาะเอ้ย ฮะ เดี๋ยว <laughs> ขนมปัง2อันแลกเนื้อ ซึ่งขนมปังมีแจกฟรี อยากจะส่งคำถามนี้ไปยังแอดมิน ทำไมมึงไม่แจกเลยเนี่ย <laughs> กูงงมาก เออทำไมไม่แจกเลยวะ เออ จะให้มันเสียเวลาลงแรกๆอะไร ทั้งๆที่มันก็แลกได้อยู่แล้วถูกป่ะ โอ้โหโอเคครับผมก็คลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชม ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ไม่ใช่สิ ส่วนใครที่ชอบเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมนะครับผม IP อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม IP แรกเลยของคลิปนะครับผมตามนั้นเนาะ ลาก่อน สวัสดีครับ โอ้ดูมัน ดูมัน ผมชื่อแชมป์ผมกาก แม่ยอมรับด้วยไอ้ตัวนี้ ยอมรับดีเหลือเกินไอ้บ้า